มาดูกันค่ะว่าดวงและโชคชะตาทางด้านการเงินของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรนี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่หยุดชมแล้วก็รับชมคลิปนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก่อนชมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเพราะนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะแล้วก็พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะเพื่อรับพลังงานดีๆไปมาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้สามใบนะว่าดวงการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะทุกคน วันนี้ดวงการเงินของคุณพลังงานของไพ่นะคะบอกว่า ว้าว คุณไพ่ใบนี้ The Moon The Moon แปลว่าคุณจะมีความโชคดีมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือบางคนมีเรื่องหนักอกหนักใจเรื่องการเงินอยู่เป็นปัญหาเก่าๆหรืออะไรก็ได้นะไพ่ The Moon วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ The Moon หมายถึงแสงสว่างทางออกหรือหนักอกหนักใจเรื่องอะไรก็จะเจอทางออกโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะไพ่ใบนี้ค่ะสี่เหรียญมีการวางแผนเรื่องการเงินวันนี้อยากตกลงเจรจาเรื่องการเงินอยากปลดหนี้อยากผ่อนผันอยากแก้ไขหรืออยากตกลงอะไรบางอย่างเรื่องการเงินวันนี้สำเร็จนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินรอคอยเงินอยู่ไพ่สี่เหรียญแปลว่าคุณจะได้เงินนะคะแล้วก็อาจจะมีโชคลาภด้วยวันนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะบอกเลยไพ่สองเหรียญหมายถึงหลังจากนี้ไปนะคะวันนี้การเงินของคุณจะหมุนเวียนดีขึ้นรายรับน้อยลงรายจ่ายนะคะรายรับโทษทีรายรับเยอะขึ้นแล้วก็รายจ่ายของคุณก็จะน้อยลงนะคะหลังจากนี้ไปการเงินของคุณจะมีกินมีใช้มีจ่ายอย่างไม่ขาดมือนะคะแล้วก็กังวลใจเรื่องการเงินอะไรอยู่จะคลี่คลายแล้วก็เรื่องหนี้สินคุณจะได้ปลดหนี้แล้วก็ปัญหาทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรับพลังงานการเงินของคุณในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไปและให้คุณโชคดีแล้วก็สำเร็จทางด้านการเงินค่ะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้